Angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take.
สนับสนุนโดย FrameHaZa Game Store จำหน่ายเกม Steam CD Key ทุกชนิดง่ายสะดวกและปลอดภัย ต้องเลือก FrameHaZa Game Store นะครับ โอเคนะฮะสวัสดีชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ เฮ้ย เสียงปืน เฮ้ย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 เสียงปืน เสียงปืน เสียงปืนใคร
อะไร
ไม่เอาดิ เฮ้ย ไอครับ ผมจุ้งครับ
ทำไมครับ
ได้ยินเสียงปืนครับ
เมืองไหนเอ่ย
ที่ผมอยู่อะ
ที่อยู่ด้วยที่ไหนของแม่งวะเนี่ย
เสียงปืนอย่างรัวตับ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 เลยอะ
ตับตับด้วยแม่ง
คือตอนนี้ผมถ่ายแล้วนะฮะสวัสดีครับผม พวกอย่างรีบอะ
ครับ
สนับสนุนโดย FrameHaZa Game Store เกมแท้เกมดีต้อง
ยัง
FrameHaZa Game Store เท่านั้นนะครับผม
ยังอีก
ที่พูดไปทั้งหมดไม่รู้ได้สปอนเซอร์หรือเปล่าพูดไปแล้วนะ
ตังก็ไม่ได้
ครับ แต่ผมก็คือ ผมไว้วางใจร้านนี่ไงฮะ ว้า frame rate 12ตายแล้ว โอ้
ไปวิ่งต่อไปครับ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณเอเจนต์คอร์สนะฮะ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยครับแล้วก็อาจจะมีการใช้สูตรนิดหน่อย
สูตรนิดหน่อยด้วย สูตรคือสูตร ใช่ไหมครับ
<laughs> ครับเป็นหวัดครับ
เขาไม่สบายฮะ ส่วนผมก็ เหมือนเดิมฮะ กระตุกเหมือนเดิมครับ
นะครับ
ผมก็กลับสู่รายการเก่าเหมือนเดิมฮะ Lacker Gamer TV ครับ สวัสดีครับ
ครับก็ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Arma 2 Operation Arrowhead นะครับใน mod DayZ นั่นเอง
DayZ Mod นะฮะ ผมจะลงยังไงเนี่ย ลงไม่เป็นนะครับ เฮ้ย เสียงปืน โอ
โอ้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 แป๊บนึงครับสักครู่ครับโอเค
โห
เสียงเพลงจะดังไปไหน
พวกยิงอย่างรัว โอ้ย ไม่เอาดิ นี่ผมจะวนแค่ตรงนี้อย่างเดียวมันจะกระไรอยู่นะครับเนี่ย
เอื้อ โดนเตะ
แต่อีกแก
เตะรอบ3ด้วยเมื่อกี้แอดมินเตือนมาแล้วแต่เจ้าจอ
แล้วทำไม คุณปิงแค่300กว่าโดนเตะครับเนี่ย
ไม่รู้ครับ
ผม300เท่าคุณผมยังไม่โดนเลยนะ
ใช่เหรอ
เออ
ขออภัยคุณผู้ชมนะครับ
โอ้ยโอ้ยกระตุกเป็นบางช่วงนะฮะ เฮ้ย เสียงปืนใครนักหนาเนี่ย โอ้
ดูปิงเรียงตัวเลยมั้ง ก็มี200ไอ้กิกะไบต์นะคุณนะครับคุณมันก็ปิงพอๆกับผมครับ
ทำไมครับ เออ
มันไม่โดนเตะ
โอ้ยเสียง
หรือ ผมเลยบอกว่า มันมีไม่ตอนนี้ของคุณที่เห็นนะคือ298
เออ โอ้โห
ซึ่งในหน้านี้ก็นะครับ
สักครู่นะฮะ ท่านผู้ชมได้ยินเสียงอะไรไหมครับ นะฮะพวกอย่างรัวครับ
ยังรัวด้วย
พวกอย่างรัว
ไม่ได้ครับห้ามเข้าแล้วอะ
อ้าว ทำไมคุณโดนเตะเหลือเกินเลยครับเนี่ยอุ้ยเสียงปืนเฉียวหูดังฟึบ
ทำไมวะ
โอ้โหนะฮะสไปเดอร์แมนครับคุณเคยเห็นสไปเดอร์แมนไหมฮะเนี่ยครับผมเนี่ยนะสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนขนาดแท้ครับ DayZ ก็สามารถเล่นสไปเดอร์แมนได้นะฮะ อยากรู้ยังไงนะครับมาดูในคลิปผมนะฮะคุณไอซ์ครับ
ครับ
สไปเดอร์แมนนะพวกอย่างเท่ โอ้ย frame rate ตกดีแท้ แล้วประเด็นคือเสียงปืนมันใกล้ขึ้นเรื่อยๆเลยครับเนี่ย
ผมได้ยินครับเมื่อกี้
ผี โอ้โหผีเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหพวกยิงอย่างรัว ยาง
แม่งหมดอารมณ์เล่นเลย โดนเตะอย่างงี้เมื่อกี้เขาบอกว่าแม็กปิง
โอ้โห
เขาบอก warning อ่ะ warning
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
warning
bandit นี่หวะ
bandit
ใช่ป่ะน่ะเฮ้ยเฮ้ยใช่ป่ะ
<laughs> โอ้หัววะล่ะ
ไม่รู้สึกจะไม่พก เฮ้ย you no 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 I have a headset
เฟลลี่เฟลลี่
no no don't kill me don't kill me I friendly friendly โอเคโอเค
The fuck, man?
fuck man ด้วยเอาตายแล้ว
What?
<laughs>
เฮ้ย
Ananın amı kardeş.
อู้ โอเยโอเยโอเย โอเย โอ้ no
Ne gülün berrak?
บ้าตายแล้วเอาเว้ยภาษาไทยเฉยออก โอ้ย
มึนๆนะแม่ง
อยู่รัสเซีย
Ananı avradı. Shut the fuck up, bro.
บ้ารัสเซียจริงด้วยเว้ย
เขาตอบอ่ะ
ไม่ การพูดมันส่อรัสเซียมากอะมันกระต๊อบเลยอะ
<laughs> ตอบด้วย
โอ้ย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ปิงคุณ300กว่าทำไมไม่โดนเตะวะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
Boy, her boy anamı siktin man.
ของเข้าอีกที
คือถ้าเกิดคุณเข้าคุณจะได้ยินเสียงกับคนพูดแบบภาษารัสเซียเยอะมากอะ
ครับ ก็ถ้าเข้าได้นะประเด็น
เออ Bandit นี่หว่า
โพกหัวเลยดิใช่ไหม
เออ bandit จริงด้วย อุ้ยอุ้ย โอ้โห กำลังนอนหมอบเลยน่ะ
มีปืนไหมล่ะไม่มี
มีดิ โอ้โห
ไม่คุณอ่ะคุณนะครับ
ไม่มีครับ
นี่ไงเขาบอกอยู่เซิร์ฟมี PVE PVP ด้วย
เฮ้ย bandit
Sniper Server โอ้โห
Bro, shut the fuck up.
Local Inside Chat
โอ้โห shut the fuck up เลย
No Hacking โอ้ Response ได้ยินแล้วครับ
โอ้เย่
โอเคครับ
Sirtin Erboy,
นะครับ
ananı siktin bana, kanamam var hiç bok açamıyorum.
แล้วก็
Ne bok yemeye çıktıysan?
โอ้ เขาคุยอะไรกันครับเนี่ย
คือ
จากกล้องของคุณแลกเกอร์นะครับ
ครับ
เขา
ตอนนี้เขากำลังสาดกระสุนกันเมามันมากครับท่านผู้ชมครับโอ้โหตอนนี้อยู่ในสงครามฮะใหม่ภาคเรือมันเลยครับเนี่ย
<laughs>
โอ้โหยืนยิงกันมันเลยเฮ้ย เฮ้ยอย่าเจอครับอย่าเจอครับไม่
อืม โอเคตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยครับ
โอ้โหตอนนี้ผมกำลังถ่ายสถานการณ์นะครับเขากำลังนอนยิงกันครับโอ้โหนอนยิงกันแล้วแต่ตอนนี้นะฮะ
<laughs>
เฮ้ยเหมือนเล็งมาทางผมครับเหมือนเล็งมาทางผมไปแล้ว
โอ้ ทางกล้องนู้นนี่เมามันมากครับ
โอ้ยังมันนะครับ โอ้ยอุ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 ้ย
<laughs>
frame rate ก็ตกโอ้โหมาเจอสถานการณ์อย่างนี้ไม่อยู่ไม่ได้ ประเด็นคือดูหิวน้ำด้วยกินน้ำซี่แป๊บโอ้โหพวกอย่างชิวอะ
โอเคเดี๋ยวรอสักพักครับตอนนี้ผมยังไม่พูดเพราะว่าเสียงเพลงมีอยู่
พวกอย่างชิวอะกินเป๊ปซี่อะ
ชิว
โอ้ นั่นคนใช่ไหมน่ะโอ้โหใช่เลยยืนเล็ง sniper อย่างลั่น
ตายแล้ว เฮ้ยผม ไม่กลัวคนเลย
You have a gun.
ผม
I don't have a gun. You have a gun. You don't kill me. <laughs> ไม่ไหวแล้วเว้ย ผมจะให้เขาฆ่าเลยไหมครับเนี่ย
อันนั้นแล้วแต่คุณแล้วครับ
โอเคงั้นผมอยู่วันนี้แหละผมจะอยู่ตรงนี้วันนี้ทั้ง part นะท่านผู้ชมครับ
เฮ้ย
โอ้ยอย่า
มาแล้วครับเสียงที่คุ้นนะครับกันที่เราเคยได้ยินกัน
โอ้โห ดูมันยิงอะไรกันเนี่ยยิงผียิงคนเนี่ย
เสียง แมลงวันอีกแล้วครับอ้าวอะไรเอ่ย
เฮ้ยยิงผียิงคนเนี่ย You shoot human you shoot or shoot zombie อ้าวหรือแล้วกูหรือเด็ด
<laughs>
ตายแล้วคนไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลก
อย่างนี้
นะฮะ
Listen here, you little sand nigger. Shut the fuck up.
โอ้โห shut the fuck up อีกแล้ว
โอ้ <laughs> โดนด่าอีกแล้ว โอเคครับ
I'm sorry guys.
เขาก็บอกเป็นเพื่อนเล่นไงฮะ
<laughs>
โอเคเรากลับมาจุดเดิมนะครับณจุดเดิมจาก part ก่อนนู้น
จุดไหนเราเฮ้ย
จาก part ก่อนนะครับที่ถ้าใครได้ดูนะครับ
อ๋อ นั่นเล็งมาแล้วครับเล็งมาแล้ว เดี๋ยวผมขอลงไปข้างล่างก่อนเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะฮะ ไม่ให้เขายิงเล่นนะครับ
Group chat someone
อะไรอะ
นี่คนเขาถามนะครับแม่ง
ทำไมฮะ
คุยกัน
อ๋อ โอ้โหพวกยิงอย่างรัว
ยิงอย่างรัวด้วย
นั่นบอกนะอย่าบอกว่ายิงฉันนะไม่ดีนะจ๊ะ
นี่อะไรเอ่ยไม่เกี่ยวนะแม่งฉาก แล้วจะอะ ฟันแม่งฟันแม่งนะ
ไหน
เอ้าเลือดไหล เอ้ากำแล้วแบนเดดไม่มี
เดี๋ยวตามคนไปก่อนครับตามไปก่อนครับทำเนียนตามครับทำเนียนตามตูดครับ
มีแบนเดดให้ไหมเนี่ยมีแต่น้ำให้โอ้โห
ทำเนียนตามตูดเนียนตามตูดไปครับไม่มีใครรู้ครับ
โอ
ตามตูดไปตามตูดไป
้ยคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเลือดไหลอยู่นะครับ ซึ่งถ้าข้างหน้านี่ไม่มีโอ้เครื่องแม่ง เครื่องบังทางโอ้โหตายแล้วติดบั๊กแล้วเอาแล้ว โอเค ซึ่งถ้าภายภาคหน้านี้ไม่มีแบนเดดให้นะครับ ฉันจะตายเป็นในที่สุด นะ เก็บอีกสักอันดีไหมเนี่ย
อุ้ย มันโดนยิงโอ้โหเข้าเนื้อ
โอเคเราเก็บไว้อีกอันแล้วกันเพื่อเป็นอาวุธสำรอง นะครับ
ตายดิโจ เจอขวานทีเดียวตายปืนยิงอย่างน้อย4 นัดนะครับ
ครับ โอ้ ตอนนี้เลือดผมไหลนะครับคุณผู้ชม
ประเด็นคือตอนนี้
เดี๋ยวไปเข้าเมืองหน้ากันครับ
คนหายครับคนเมื่อกี้ไปไหนครับ
ในเซิร์ฟมีกี่คนเลย ช่างมันเถอะครับค่อยว่ากัน
ตอนนี้ frame rate
ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมง
6 โมง
5:20
เอ้ยเสียงปืนที่ว่า
นะครับในเก มครับในเกม
อ๋อนี่ไงเอาเฮ้ยไอ้นี่โปรปะเนี่ย
ทำไมฮะ
เขายิงแบบยิงปืนแบบไม่กลัวว่ากระสุนจะหมดเลยครับ
ยิงรัวเลยดิ
เออ เนี่ยผมอยู่หน้าเขาเลยครับเนี่ย
ครับ กล้องนั้นนี่มันมากครับแต่กล้องผมนี่อาจจะไม่เท่าไหร่
อย่างมันนะครับ You speak English?
แอดมินอะไร R for admin if that respawn อ๋อ เฮ้ยอะไรอ่ะ ไก่ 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 ไก่ตายแล้ว
ไก่อะ
ผี ผีอย่าพึ่งครับผีอย่าพึ่งครับจะกินไก่ฮะ
Who is talking อ้าวเขาถามว่าใครพูดครับ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งเดอย่าพึ่งเด
เขาถามว่าใครพูดไม่รู้ไม่ได้พูด
โอเค มา
เขาถามอะไรเนี่ย
เอาเนื้อ
ซัมแซนนิกเกอร์ฮะ อะไรครับ
<laughs> ไม่รู้แม่ง
ภาษาอะไรครับเนี่ย นี่แอดมินปะเนี่ย ดูดิ เดินทะลุรถไปเลยครับท่านผู้ชมครับ
ทะลุรถด้วย
เออ
ไอ้ผมมีเนื้อ2ชิ้นครับแม่เติมเลือดได้ดีจริง
อะไรเนี่ย Please don't say that kind of โอเคครับไม่พูดก็ได้
ๆโอ้ยผีเอ้ย drop bandage ให้สักอันเถอะ ถือเป็นบุญคุณมากเลยนะเนี่ย
อ๋อ นี่ไงหูเป็นแก๊งเลยไอ้เฮ้ย โอ้โห
อะไร
คนเต็มเลย อยู่กันเป็นขบวนการเลยครับ
วนการ โอ้ยเลือดเหลือ6,000แล้วจะตายแล้วขอ bandage หน่อย
เนี่ย มี M1014 สลักด้วยครับ
อันนี้อะไรเนี่ย toolbox นี่หว่า
เฮ้ย มีล้อด้วยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียงฮอครับ
โอ้โห หุย
เกียร์
ขบวนการครับ
โคสดอ
That you like dick เอาตายแล้ว ไลดิกด้วย
เจอแต่
นั่นน่ะ
จุดกระสุนลูกซองครับ
เฮ้ย โหไอครับผมใส่พวกนี้เป็นแอดมินฮะ เดินทะลุกันเต็มเลยเนี่ย
ครับ โอ้ย5,200โรงพยาบาลไม่มีด้วยเมืองนี้ประเด็นครับ
ผมเก็บของก่อน ขอบคุณทุกคนนะที่ช่วยผมนะครับ
ตายแน่ๆตายแง่แง่
รู้สึกว่าผมจะเจอคนที่ดีมากเลยครับเนี่ย เขาทั้งยิงเปิดกระจกให้ผมเข้าไปข้างในเพื่อเอาของด้วยนะฮะ ผมว่าอีกไม่นานนะผมจะโดนยิงตายในนับในภายหลังนะ
เกียร์แม่งต่อหน้าผีนี่แหละ เป็นลม เป็นลม
เป็นลม
โอ้เลือดเหลือ 3,900แล้วอย่าเพิ่งกิน
ต้องใช้ อะโมจีเจล
ไม่ เร็วเร็วเร็วตื่นตื่น ตื่น ตื่น เลือดเหลือ3,000นะผมตายแน่ๆ
เอา อะไรเนี่ย Sound Player Snoring Not Found
เป็นเหมือนกันเป็นเหมือนกัน อย่าเพิ่งกินดิอย่าเพิ่งกินไม่ใช่ติดอะไรวะ
สักครู่นะทุกคนครับ เดี๋ยวผมขอปรับภาพเป็นvery low ก่อนนะฮะ
เออ
Video Option โอ้เป็น
เออ
High นี่เองถึงว่า
เออ โอ้ยตอนนี้คือเลือดผมไหลตลอดแล้วครับ วิ่งแล้วขอไปกับภาพแบบนี้
โอเค ต้องขออภัยทุกชมทุกท่านนะที่ว่าภาพอาจจะ
โอ้ ตายแน่ๆของอย่างนี้หมดแล้ว
ดำเป็นบางช่วงนะ เพราะว่าผมปรับภาพนิดหน่อยนะ
เออ
ใครเขายิงอะไรเนี่ย
ไม่ 1,800 1,800 1,800 1,800ทีที่พูดยาวแล้วแรปยาวแล้วแม่ง
ไม่ได้แล้วผมยังเมามันอยู่ฮะ
อ้าวตอนนี้บั๊กแล้วตอนนี้แม่งกดปุ่มอะไรมั่วแล้วตอนนี้ เฮ้ย ข้างหน้าอะไรอะรถอะนะ เฮ้ยอย่าเพิ่งหมด อะไรอะ อ๋อซากรถ
ไบรท์หน่อย แกมมาขึ้นอีกนิดนึงได้ไหม
โอ้แม่งซากรถเพิ่งเกิด ซากรถนะไม่ได้รถ
อ่าฮะ ทำไม frame rate วิ่งแค่19อะครับปรับ normal แล้ว frame rate วิ่งแค่นี้เนี่ยนะ ที่ปรับ high แล้ว frame rate วิ่งดีดี
ผีอะ ผีแม่งก็ตบอยู่นั่นน่ะผีแม่งก็ตบอยู่นั่นแหละ คนเขาจะตายแล้วมันไม่ตบอยู่นั่น
แหมนะฮะผมก็อาจจะตัดเป็นหลายช่วงนิดนึงนะครับเนื่องจากว่า ปรับภาพเป็นทั้ง low ทั้ง
โอ้
medium นะฮะ โอเคปรับเป็น low แล้วดูดีหน่อยครับ
ขอดูหน่อย โอ้โหผีมันจนกันจังวะ
ทำไมผีไม่มีอะไรเลยอะ
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ขอแบนเดจสักอันเถอะได้โปรด
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
900 แล้ว
โอ้โหยิงกันกระสุนแบบโอ้โห มันแน่นอก
ไหนๆก็ไหนๆแล้วแม่ง
ต้องยกออกโอ้ย
ผีใช่ไหมผีใช่ไหม อยู่ไหนว่าจะยิงแม่งไง
ไม่ใช่ bandit เลยครับเนี่ยดูจากท่าแล้วเนี่ยรู้สึกจะเป็นพวก bot มากกว่านะเนี่ย
ผมเหลือ900แล้วคุณผู้ชม
ไอ้เหมือนเป็น bot ว่ะ เดินทะลุเนี่ย
บอทเหรอ
มันเป็น AI มากกว่าว่ะ เดินพร้อมกันด้วยนะเนี่ยสรุปแล้วผมตาม AI มานะฮะ
ครับ <laughs>
ใช่หรือเปล่า
หรือเปล่าด้วย
รอขวานฟันดิ ไม่ดีมั้งเนี่ยเผื่อถ้าเป็นแอดมินขึ้นมาเนี่ยผมตายอะเนี่ย
ตายด้วย Hunting Knife ไม่เอ้า
ต องขออภัยที่ภาพอาจจะกากนิดนึงนะฮะเ
เลือดเหลือ200แล
พื่อความลื่นไหลในการเล่นเกมนะครับผมเลยต้องทำอย่างนี้นะฮะ
้ว ตายแน่ๆ
เฮ้ยแต่เท่าที่ดูอะ
ถึงรอบแรกก็ตายแง่แง่
ปรับเป็น high frame rate จะดูสูงกว่า
ยิงแม่งเล่นนะเนี่ย
ปรับเป็น high ก็ได
ยิงปืนเล่น้แล้วเลือดเหลือ6ตาย
ตายอีกแล้ว
อ้าว บัตรเหลือติดลบทำไมไม่เป็นไร ตาย
เนี่ยเป็น high และ frame rate ดูดีขึ้นเยอะเลย เหรอ
โอเค
12เนี่ยนะดูดีขึ้นเยอะเลย
โอเคครับผมตายครับ
ผมยังอยู่ดีอยู่กับ bot ครับสบายใจได้
<laughs> มางั้นเราจะมาเล่นกันใหม่ นะครับ restart อะบอสเนี่ยลืมไปโทษ โอเค disconnect โอเค
นี่ผมตัดกี่คลิปแล้วเนี่ยโอ้โหพระเจ้าจอร์จ
ดูที่จะเกินไหน เสียจะดูแปลกๆไปนะครับเนื่องจากตอนนี้ไม่สบาย
บอกกี่ทีแล้วเนี่ย
เพิ่งพูดไปแค่เหรอ
ไม่รู้อะแต่ทำไมกระตุกแหลกๆเนี่ยโอ้
ตกเลย เกิดไหนเอ่ย
นะถ้าผมก็ยังเสียงปืนแบบยังดังลั่นสนั่นหูอยู่นะฮะ
เอ้ยเกิดอิเล็กโต
อิเล็กโตเหรอ
เยี่ยม
ยิงอะไรกันเนี่ยอยากรู้วิ่งขวางกระสุนได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยผมเกิดอิเล็กโตครับมาแหลมจริง
ผมจะเดินขวางกระสุนครับอยากตาย
ฮอครับเสียงฮอครับ นอนลงเลย
เฮ้ยยิงดิอยากตาย เอ้า เดินผ่านกระสุนไม่เป็นไรด้วยโอ้โหยังโหด
ฮอยไหนวะนู่นป่ะน่ะ
แสดงว่าเนี่ยไม่ใช่คนเลยครับผมว่าผมไปดีกว่า
อ๋อไม่ใช่ เสียงเกมมันก็ดังไปนะบางที
ผมว่าเนี่ยไม่ใช่คนเลยครับ
เอื้อโดนเตะแล้ว พระเจ้าจอร์จ
ไม่ใช่คนแล้วเนี่ยนี่ AI แล้ว น่าเอาขวานตีไม่เป็นไรเลย อ้าวเป็นนี่หว่า
ไอ้
อ้าวนอนเตี้ยงเลยอ้าวตายเลยครับโดนยิงตายเยี่ยม
ใครคุณ
ใช่
เยี่ยม
เยี่ยมเลย
อ้าวมีคนปิงเยอะกว่าอีกทำไมไม่เห็นโดนเตะไอ้ CYPR Boy ครับ
ขนาดผมยังไม่โดนเลยครับพี่ครับ โอเคนะชมครับก็สำหรับ part นี้ผมก็ขอจากลาเพียงเท่านี้นะฮะ ก็ตายโชว์กันอีกแล้วนะครับก็ขอจบไปเพียงนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่ part หน้าครับผม
ครับ
Angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take.